ก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังกัน ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้ด้วยนะจ๊ะ
ตอนที่ 1386 การต่อสู้ครั้งใหญ่ที่น่าสังเวช สู้เพื่อรัชทายาท รัชทายาทจงเจริญหมื่นปี รัชทายาทจงเจริญหมื่นปี เก็บงำความแค้นมาหลายร้อยปี ตอนนี้ถึงเวลาแล้วที่จะใช้เลือดของตระกูลฉือชาล้างความอัปยศอดสูของพวกเรา สู้ แม้ต้องตายก็ไม่เสียใจ ขุนนางเก่าแห่งเซี่ยงหมิงยิ่งเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ พวกเขาเข้ามารวมตัวที่เมืองเซี่ยงหมิงจากทุกทิศทาง ไม่นานก็มีคนมากกว่าล้านคนแล้ว ความทรงพลังเพิ่มขึ้นมาก เสียงเข่นฆ่าสั่นสะเทือนไปทั่ว พวกเขาตามหลังธงสงครามเซี่ยงหมิงเข้าไปสู้กับกองกำลังและสำนักทั้งห้าอย่างดุเดือด หลังจากที่หอมังกรคุ้มภัยปรากฏตัวขึ้นมา และทำลายประตูสุริยันจันทราด้วยวิธีการที่แข็งแกร่งเป็นอย่างมาก พริบตาเดียว ขวัญกำลังของจอมยุทธแห่งเซี่ยงหมิงก็พุ่งสูงขึ้น และโจมตีออกไปจนแผ่นดินพังทลายเป็นจำนวนมาก จอมยุทธคนอื่นๆที่อยู่ในเมืองเซี่ยงหมิงต่างก็มีสีหน้าตกใจ หอมังกรคุ้มภัยเหรอ หอมังกรคุ้มภัยตำนาน และยังมียอดฝีมือขั้นราชาเซียนที่แข็งแกร่งอีกด้วย วันนี้ราชาสวรรค์หลิงเซียวคงจะเจอคู่มือเข้าแล้ว หรือว่าจางลั่วเฉินจะต้องการจะเปิดเผยตัวออกมา จากนั้นก็โจมตีเมืองเซี่ยงหมิง และสร้างประเทศศูนย์กลางเซี่ยงหมิงขึ้นมาใหม่จริงๆ มีคนคิดที่จะปล่อยข่าวออกไป แต่ก็เจอกับพลังแปลกๆปกคลุมเมืองเซี่ยงหมิงอยู่ ทำให้ไม่สามารถส่งข่าวใดๆออกไปภายนอกได้ บนท้องฟ้าเหนือเมืองเซี่ยงหมิง มีดวงดาวแปลกๆ12ดวงปรากฏขึ้นมา ดวงดาวเหล่านี้เรียงตามแผนผังดวงดาว และล้อมอาณาเขตเมืองหลายหมื่นลี้เอาไว้อย่างพอดี นั่นคือลูกประคำ12 เม็ดที่จักรพรรดิฝอสร้างขึ้น จางลั่วเฉินเอาพวกมันให้เหล่าประมุข เพื่อใช้พลังสายเซียนที่แข็งแกร่งของเหล่าประมุขควบคุมมันเอาไว้ ทำให้สามารถผนึกเมืองเซี่ยงหมิงทั้งเมืองเอาไว้ได้ ทุกทิศทุกทางของวังหลิงเซียวเทียนเกิดการต่อสู้ครั้งใหญ่ขึ้นมา มีเซียนมากกว่า200คนถูกฆ่าตายไปแล้ว เรียกได้ว่าเป็นการต่อสู้ขั้นเซียนแห่งยุคจริงๆ หากเปลี่ยนเป็นเมืองอื่นที่ไม่มีค่ายกลป้องกันเมือง เมืองนั้นคงจะพังทลายลงไปแล้ว ราชสำนักเรียกได้ว่ามียอดฝีมือมากมายมหาศาล ยอดฝีมือจากทั้งฝ่ายการทหารและวังหลิงเซียวเทียนออกมาร่วมต่อสู้กันทั้งหมด ด้วยจำนวนมากมายของเซียนดูเหมือนกับว่าฝ่ายราชสำนักจะอยู่ในสถานะที่เป็นต่อ แต่ทางด้านเซี่ยงหมิงกลับมีเซียนระดับสัจจะและเซียนระดับสูงสุดเป็นจำนวนมาก ทุกคนต่างกันเป็นยอดฝีมือที่สามารถกวาดล้างทุกสิ่งทุกอย่างได้ องค์หญิงไปหลี่คืออมนุษย์สายพันธุ์โบราณ เคยผ่านการชำระล้างจากโลกที่ถือกำเนิดขึ้นมาใหม่แล้วด้วย ในมือของนางถือหอคอยวิญญาณเอาไว้ และสู้กับผู้นำกองกำลังชื่อหลงที่ได้รับบาดเจ็บหนักอย่างพลิกฟ้าพลิกแผ่นดิน การที่ผู้นำกองกำลังชื่อหลงต้านทานการโจมตีของหญิงไปหลี่ได้โดยที่ไม่ตาย แสดงว่าพลังของเขาจะต้องล้ำลึกมากเป็นแน่ ติดตามจางลั่วเฉินจะต้องตายสถานเดียว สู้มาเข้าร่วมเป็นฝ่ายเดียวกับข้าจะดีกว่า มาเป็นสัตว์ขี่ให้แก่ข้าดีไหม ผู้นำกองกำลังชื่อหลงตะโกนเสียงเย็น กล้ากล่าวเช่นนี้กับข้า วันนี้ข้าจะทำให้เจ้าไม่ตายดี ดวงตาทั้งสองของหญิงไปหลี่มีแสงเย็นเยือกที่น่ากลัวสาดส่องออกมา นางใช้พลังทั้งหมดส่งปราณซีเข้าไปในหอคอยวิญญาณพริบตาเดียว ประตูหอคอยทั้ง72บานก็ถูกเปิดออก หอคอยวิญญาณหมุนตัวและลอยขึ้นไปด้วย มันกลายเป็นภูเขาโลหะ และกดอยู่บนหัวของผู้นำกองกำลังชื่อหลง หอคอยวิญญาณถูกจัดอยู่ในอันดับที่2ของรายชื่ออาวุธเซียนพันธขละ สามารถสู้กับอาวุธเซียนหมื่นขละธรรมดาธรรมดาได้จำนวนหนึ่ง ปัง ผู้นำกองกำลังชื่อหลงไม่สามารถต้านทานหอคอยวิญญาณได้ ร่างเซียนแตกกระจาย เลือดเนื้อของเขาแตกสลายเหลือเพียงกระดูกเซียนที่เปล่งประกายออกมาเท่านั้นทำให้เขาตายไปอย่างไม่อาจจะตายได้อีก เมื่อแสดงพลังขั้นสูงสุดของหอคอยวิญญาณออกไปแล้ว หลังจากที่องค์หญิงไปหลี่โจมตีออกไปแล้ว ปราณเซียนในร่างกายของนางก็หายไปมากกว่าครึ่ง ใบหน้าของนางซีดขาว เข้าสู่สภาวะที่อ่อนแอที่สุด ตำนานเล่าว่ามีเพียงราชาเซียนเท่านั้นที่สามารถใช้พลังขั้นสูงสุดของอาวุธเซียนหมื่นขละออกไปได้ตามใจ ตำนานไม่ได้โกหกจริงๆ หอคอยวิญญาณแค่สามารถเทียบเคียงอาวุธเซียนหมื่นขละได้เท่านั้น แล้วข้าก็กระตุ้นพลังขั้นสูงสุดออกไปเพียงครึ่งเดียว แต่หลังจากโจมตีออกไปแล้วข้าก็เกือบจะยืนไม่อยู่เสียแล้ว องค์หญิงไปหลี่รีบกินยาฟื้นฟูปราณเซียนเข้าไป1เม็ดทันที จากนั้นนางก็บุกฆ่าเข้าไปทางประตูสุริยจันทราตามหลังธงสงครามเซิ่งหมิงเข้าไปติดๆแน่นอนว่านางไม่กล้าใช้พลังขั้นสูงสุดของหอคอยวิญญาณอีกแล้ว แต่นางแค่กระตุ้นอักษรบนหอคอยขึ้นมา 3,000 ตัว และสู้ต่อไป ท่านผู้นำตายแล้ว ผู้นำกองกำลังชื่อหลงถูกกบฏเซิ่งหมิงฆ่าตายแล้ว ผู้เป็นตำนานแห่งกองกำลังตายกลายเป็นโครงกระดูกไปแล้ว การสู้จนตายของผู้นำกองกำลังชื่อหลงทำให้กองกำลังใหญ่แห่งราชสำนักเกิดความโกลาหลขึ้น และพวกเขาทั้งหมดก็รู้สึกหวาดกลัว ผู้นำกองกำลังฉางหลงลุกขึ้นยืน เขาตะโกนเสียงดังเพื่อให้จิตใจเหล่ากองกำลังทั้งหลายสงบลง กระตุ้นเรือรบขั้นครึ่งเซียนและปล่อยนักรบสร้างอาวุธ จัดการกบฏเซิ่งหมิงทั้งหมดไปซะ เรือรบมากมายลอยขึ้นมาจากทุกทิศทางในเมืองเซิ่งหมิง เรือรบถูกสร้างขึ้นมาจากโลหะ และมีค่ายกลที่แข็งแกร่งมากมายพันอยู่รอบๆเรือรบทำให้บนพื้นมีเงาขนาดใหญ่ปรากฏขึ้นมามากมาย นั่นคืออาวุธต้องห้ามของกองกำลัง เรือรบขั้นครึ่งเซียน มันไม่ได้มีพลังป้องกันที่แข็งแกร่งเท่านั้น แต่ยังสามารถฆ่าครึ่งเซียนได้อย่างง่ายดายอีกด้วย หากว่ามีเรือรบขั้นครึ่งเซียนเพียงลำเดียว คงจะไม่ทำให้หวาดกลัวได้ แต่นี่มีเรือรบครึ่งเซียนปรากฏขึ้นมาพร้อมกันหลายลำ ภาพที่เห็นจึงน่ากลัวเป็นอย่างมาก พระเจ้า นั่นคือเรือรบขั้นครึ่งเซียนในเมืองเซิ่งหมิงมีอยู่มากมายขนาดนี้เลยเหรอ ราชสำนักต้องแอบเรือรบครึ่งเซียนเหล่านี้เอาไว้ใต้ดินอย่างแน่นอน พวกเขาแอบซ่อนวิธีการเหล่านี้เอาไว้เพื่อจัดการพวกเราโดยเฉพาะเลย สำหรับขุนนางเก่าแห่งเซิ่งหมิงแล้ว เรือรบขั้นครึ่งเซียนเป็นเหมือนฝันร้ายของพวกเขาเลยทีเดียว เมื่อเรือรบขั้นครึ่งเซียนปรากฏขึ้นมาแล้ว แสดงว่าต้องมีคนตายไปอีกเป็นจำนวนมากอย่างแน่นอน โดยปกติแล้วการปรากฏขึ้นของเรือรบขั้นครึ่งเซียน10 ลำก็เรียกได้ว่ามากเกินไปแล้ว แต่วันนี้กลับมีเรือรบขั้นครึ่งเซียนมากมายมหาศาลปรากฏขึ้นมา สามารถจินตนาการได้เลยว่าจะต้องมีจอมยุทธมากมายขนาดนี้ถูกฆ่าตาย ตอนนี้ความแข็งแกร่งของราชสำนักได้เปิดเผยออกมาทั้งหมดแล้ว ข้าพวกกบฏเซิ่งหมิงให้สิ้นซาก สร้างคุณงามความดีให้แก่ตัวเอง เพื่อตำแหน่งที่ดีในอนาคตของพวกเรา ค่ายกลเพลิงเทพบนเรือรบขั้นครึ่งเซียนมากกว่า 1,000 ลำ ภายใต้การกระตุ้นของคริสตัลและหินเซียน พวกมันทั้งหมดถูกกระตุ้นขึ้นมา และปล่อยลูกไฟขนาด100 จ้างออกมามากมาย โจมตีลงไปที่พื้น ตุ้ม ลูกไฟทุกลูกที่ตกลงไปที่พื้นทำให้ขุนนางเก่าแห่งเซี่ยงหมิงถูกฆ่าตายกลายเป็นจุนจำนวนมาก ผ่านไปครู่เดียว ด้านนอกวังหลิงเซียวเทียนก็กลายเป็นทะเลเพลิง ไม่รู้ว่ามีขุนนางเก่าแห่งเซี่ยงหมิง ถูกเรือรบขั้นครึ่งเซียนฆ่าตายไปมากน้อยขนาดไหน หลังจากนั้น ก็มีลูกเหล็กมากมายหล่นลงมาจากเรือรบขั้นครึ่งเซียน ลูกเหล็กทุกลูกร่วงหล่นลงไปที่พื้น กลายเป็นนรกโลหะสูง3 เมตร ล้อมโจมตีขุนนางเก่าแห่งเซี่ยงหมิงจากทางด้านหลัง นี่ก็คืออาวุธต้องห้ามอีกอย่างหนึ่ง นักรบสร้างอาวุธ นักรบสร้างอาวุธมีพลังโจมตีขั้นมังกรมัจฉา แต่การที่นักรบสร้างอาวุธหลายหมื่นตัวปรากฏขึ้นพร้อมกัน รวมเข้ากับเซียนฝ่ายการทหารแห่งราชสำนัก และเรือรบขั้นครึ่งเซียนที่ลอยอยู่กลางอากาศ ก็เหมือนกับเป็นกองกำลังเทพแห่งความตายได้ขึ้นมาจากอเวจี เพื่อที่จะเอาชีวิตเหล่าขุนนางแห่งเซี่ยงหมิงไปอย่างบ้าคลั่ง และในเรือรบขั้นครึ่งเซียนยังปล่อยลูกเหล็กลงไปอย่างต่อเนื่อง จำนวนของนักรบสร้างอาวุธก็เพิ่มขึ้นอย่างทวีคูณอย่างรวดเร็ว จำนวนของนักรบสร้างอาวุธมีมากกว่า 100,000 ในเวลาไม่นาน การปรากฏขึ้นของนักรบขั้นครึ่งเซียนและนักรบสร้างอาวุธทำให้สถานการณ์ของการต่อสู้เปลี่ยนแปลงไป ทำให้กองกำลังขนาดใหญ่แห่งเซี่ยงหมิงเข้าไปเผชิญหน้ากับสถานการณ์อันตรายเป็นอย่างมาก และมีความเป็นไปได้ที่จะล่มสลายไปทั้งหมด ราชสำนักแห่งประเทศศูนย์กลางที่หนึ่งเป็นฝ่ายที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกคุนหลุน คำกล่าวนี้ไม่ได้หลอกลวงเลย สำนักโบราณ เผ่าโบราณ ตระกูลแห่งยุคอาถรรพ์โบราณกลาง เมื่อเทียบพลังกับราชสำนักแล้วยังห่างกันอีกมาก จอมยุทธในเมืองเซี่ยงหมิงหวาดกลัวต่อเรือรบขั้นครึ่งเซียน และนักรบสร้างอาวุธ และคิดว่าจางลั่วเฉินไม่น่าบุกโจมตีวังหลิงเซียวเทียนเลย วันนี้จะต้องมีคนตายไปเป็นจำนวนมากมายมหาศาลเลยทีเดียว วังหลิงเซียวเทียนสามารถปกครองเมืองเสมิงได้และกำจัดขุนนางแห่งเสมิงมาได้หลายร้อยปี จะต้องมีพลังที่แข็งแกร่งมากอย่างแน่นอน คิดที่จะทำลายพวกเขามันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ ตอนนี้สมาชิกของหอมังกรคุ้มภัยคนหนึ่งโจมตีออกไปด้วยอาวุธเซียนหมื่นขละและกระตุ้นพลังขั้นสูงสุดของอาวุธเซียนหมื่นขละขึ้นมา ตุ้ม แค่การโจมตีเดียวก็มีเรือรบขั้นครึ่งเซียนมากกว่า100 ลำถูกทำลายไปแล้วหรือกระทั่งหลอมละลายกลายเป็นโลหะเหลวๆเหมือนกับว่าภูเขาโลหะขนาดใหญ่ร่วงหล่นลงมาจากท้องฟ้า หลังจากนั้นพลังขั้นสูงสุดของอาวุธเซียนหมื่นขละก็แสดงออกมาอีกครั้งทำให้เรือรบครึ่งเซียนมีอีกจำนวนมากถูกทำลายไป บนร่างกายของสมาชิกของมังกรคุ้มภัยคนนั้นมีพลังที่น่ากลัวแผ่กระจายออกมาด้วยพลังของเขาเพียงคนเดียวดูเหมือนจะสามารถทำลายกองทัพเรือรบขั้นครึ่งเซียนไปได้ทั้งกอง สามารถแสดงพลังขั้นสูงสุดของอาวุธเซียนหมื่นขละออกมาได้ต่อเนื่องกันถึง2 ครั้ง พลังของเขาจะต้องถึงขั้นเซียนระดับสูงสุดขั้นสูงสุดและอย่างแน่นอน ขุนนางเก่าแห่งเซิ่งหมิงมีบุคคลที่น่ากลัวเช่นนี้ด้วย เซียนระดับสูงสุดขั้นสูงสุดเป็นตัวแทนของพลังที่แข็งแกร่งที่สุดขั้นต่ำกว่าราชาเซียน บุคคลเช่นนี้มีพลังที่น่ากลัวเป็นอย่างมากและยิ่งถืออาวุธเซียนหมื่นขละเอาไว้และยืนอยู่ตรงนั้น ก็ทำให้ฝ่ายการทหารทั้งหลายหวาดกลัวจนตัวสั่นได้แล้ว ทำลายลูกเหล็กเหล่านั้นด้วยความเร็วสูงสุด มีสมาชิกของมังกรคุ้มภัยอีกมากกว่า10 คนเริ่มลงมือบางก็แสดงเพลงยุทธขั้นเซียนบางก็ใช้อาวุธเซียนพันขละโจมตีเรือรบขั้นครึ่งเซียนที่ลอยอยู่บนท้องฟ้า ตุ้ม แค่ช่วงเวลาเพียงหนึ่งเคอเรือรบขั้นครึ่งเซียนทั้งหมดก็ถูกทำลายลง เหมือนกับว่ามีภูเขาโลหะมากมายมหาศาลร่วงหล่นใส่เมืองทำให้เมืองทั้งเมืองกลายเป็นซากปรักหักพังไปทั้งหมด กองกำลังและสำนักยืนอยู่ท่ามกลางเปลวเพลิงการต่อสู้ พวกเขาอ้าปากค้างและหวาดกลัวมากยิ่งขึ้น สมาชิกของมังกรคุ้มภัยยืนหน้ากระดานเรียงหนึ่ง จากนั้นพวกเขาก็บุกเข้าไปด้านหน้าพร้อมกัน ทำให้นักรบสร้างอาวุธทั้งหลาย กระเด็นออกไปคนละทิศคนละทางบางก็ถูกหลอมละลายบางก็ร่างแหลกเป็นเสี่ยง โหดเหี้ยมและมีพละกำลังมากเกินไปแล้วหอมังกรคุ้มภัยมีคนอยู่ไม่กี่สิบคนเท่านั้นแต่พวกเขากลับเป็นผู้ที่ไร้พ่ายสามารถชนะทุกสิ่งทุกอย่างได้ จางลั่วเฉินและคนอื่นๆบุกเข้าผ่านเข้าประตูเซียนจันทราแต่กลับต้องพบเจอกับอุปสรรค แน่นอนว่าค่ายกลโบราณป้องกันวังถูกทำลายไปแล้วมุมหนึ่งแต่ก็ยังมีอีก9ส่วนที่ยังไม่ถูกทำลายและยังอยู่ในสภาพดีมากพลังโจมตีแสดงออกมาสามารถฆ่าเซียนได้ เขตศูนย์กลางของวังหลิงเซียวเทียนอานุภาพของค่ายกลโบราณยิ่งแข็งแกร่งมากขึ้นไปอีกสามารถฆ่าราชาเซียนได้เลยทีเดียว ตอนนี้แค่รอบนอกวังหลิงเซียวเทียนเยี่ยนไข่เสวียนถูกพลังโจมตีของค่ายกลพุ่งทะลุหน้าอกไป ทำให้เขาได้รับบาดเจ็บหนักแล้ว แม้แต่เซียนระดับสัจจะยังไม่สามารถต้านทานได้ สามารถจินตนาการได้เลยว่าหากจอมยุทธคนอื่นๆถูกพลังโจมตีของค่ายกลโบราณป้องกันวังเข้าจะมีจุดจบอย่างไร จางลั่วเฉินมีความเด็ดขาดเป็นอย่างมากกล่าว ไปที่ศาลบรรพบุรุษจักรพรรดิใช้ขลามหาเซียนที่หลงเหลืออยู่ของจักรพรรดิหมิงแต่ละยุค กำจัดค่ายกลโบราณป้องกันวังไปซะ ศาลบรรพบุรุษจักรพรรดิเป็นสถานที่ต้องห้ามของราชวงศ์ตระกูลจาง จักรพรรดิหมิงในแต่ละยุคจะสลักอักขระมหาเซียนเอาไว้ที่นั่นเมื่อมีพลังของจักรพรรดิในแต่ละยุคเสริมอยู่แม้แต่ชื่อเหยาที่ก่อนหน้านี้ยังไม่ได้เป็นเทพยังไม่สามารถบุกเข้าไปได้เลยและยิ่งไม่มีทางที่จะทำลายสถานที่แห่งนั้นลงได้ แน่นอนว่าจางลั่วเฉินจะเป็นถึงรัชทายาทแห่งเซิ่งหมิง เขาจึงรู้ว่าจะเข้าไปในศาลบรรพบุรุษจักรพรรดิได้ยังไงและรู้วิธีจะกระตุ้นอัครมหาเซียนเหล่านั้นออกมาด้วย มีเพียงการเข้าไปในศาลบรรพบุรุษจักรพรรดิเท่านั้นจึงจะสามารถพลิกสถานการณ์กลับมาได้ จางลั่วเฉินเอาธงสงครามส่งให้มาวานอนจากนั้นเขาก็เรียกเถ้ากระดูกจักรพรรดิฝอออกมาถือไว้ในมือ จากนั้นเขาก็แสดงพลังดั้งเดิมของเถ้ากระดูกจักรพรรดิฝอออกมาเพื่อต้านทานค่ายกลโบราณป้องกันวังเอาไว้ และบุกเข้าไปทางด้านหน้าอย่างรวดเร็ว และก็ตัดจบแบบละครไทยนะครับผม
ยังไงก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป และหากมีสมาชิกท่านใดอยากสนับสนุนผมแล้วก็ มีข้อมูลอยู่ที่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับขอขอบคุณล่วงหน้าเลยนะครับ ม้าที่เขาว่าเร็วยังแพ้ลาเพราะว่าลาไปก่อน